สวัสดีครับ มันอยู่กับพวกเราคือเก่าครับ ช่องวิถีบ้านนอกครับ
นี่ก็เศร้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ไปครับไปติดตามกันครับสีมาหรือผมบ้านก็ อยู่กับบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ บ่มีฟ้ามีฝนมื้อนี้โอเคครับมาติดตามกันครับ
ครับมาลุ้นกันคันข้างหน้าครับ
ดูแล้วครับ
แล้ว อาจจะเป็นปลาเสื่อมครับ
ตัว ตัวแรกแหกหมานครับ ตอนเช้า ไปหันมา
ปลาเสื่อมนี่ต้องได้ใส่กระต่องด้วยครับเด้อขั้นหยกขึ้นมันมีโอกาสรุดครับเราใส่น้ำเหล็ก นี่ครับ ใส่ก็พอดีอยู่ครับ โอเคครับ ไป
เออ
เออโอเคเนี่ยมา พอไหม
มาเสื่อมเหรอ
โอ้
โอ้
รู้สึกว่าที่โดน
เอาเลย
รู้สึกว่าที่โดนนะพี่น้อง โอ้
มาครับอีกหนึ่งตัวครับ
เรียบร้อยครับตัวนี้ เป็นปลาข้อพี่น้อง ปลาข้อใส่กะงามอยู่ครับใส่งามอยู่
อ่าโอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
กลืนนะตัวนี้ คันข้างหน้านี่ก็โดนแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นเหมือนกันครับว่าจะเป็นปลาอย่าง
ปลาเป็น มาฝาก ไป
โอ้เป็นปลาข้อครับพี่น้อง ข้อน้อย
ขอล็อก
ข้อน้อย หลายครับไส้นี่ ค้นหาหลายครับบ่มีหอดโอกาสใหญ่ โอ้พุญญาทำไม
อ้าวติดตามตัวต่อไปครับ ดูนะครับตัวนี้ก็
โอ้พี่น้อง
ไปยังเนาะ
ปลายัง
โค หยุดนวดแบบนี้
ปลาดุกปลาดุก โอ้เป็นปลาดุกพี่น้อง
อุ้ยเพิ่มตัวแรกปลาดุก
ตัวแรกเลย กันเด้อเอาหญ้าออกก่อนครับ หญ้าอะไร ปลาดุกกินจมแบบนี้ โอ้ใส่งามนี่พี่น้องเอ้ย ใส่งามเลยเหลืองมุยหุ้ย อ่ะ
เอาครับติดตามตัวต่อไปครับ
มาลุ้นกันครับพี่น้องท่านนี้ เดี๋ยวเบิ่งแล้วว่าแม่นปลาตองครับโอ้ ขึ้นมากินไก่ให้เนาะปลาตอง โอ้ปลาตองอีหลีพี่น้อง เนี่ยใส่กับบ่ใหญ่ครับปลาตองอันกระแตบครับอันนี้
อ่าหนึ่งตัว
อยากตัวน้อยอยู่
เอาโอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
เก็บไว้ก่อน
มาเบิ่งคันนี้ครับ
ลุ้นกัน ลุ้นกันพี่น้อง
ลุ้นกัน
ขั้นกงโฮงน่องอยู่ครับ
น่าจะรุด
มีตัวบ่เนาะ
มันรุดกระต่ายให้เป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้
โอ
เดี๋ยว้
ยรุดพี่น้อง
รุดเด้อครับ
มันดึงลงไปของกับหญ้า
ตามตัวต่อไปครับ
บ่ได้แล้วครับตัวนี้ พี่น้องถือแล้วขั้นทั้งหนา โอ้ยเป็นปลาตองนี่แหละพี่น้อง เป็นปลาตองครับ ขั้นทางหนากับบ่เห็นเบ็ดแล้วเด้บาดนี้ โอ้
รุดสะดอก
บ่อยากให้ตักแท้เอ้านี่ ตัวนี้ไข่ใส่ใหญ่นะครับตัวนี้ไข่ใส่เป็นตะเบิกเนี่ย
อ่าโอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
มันลุ้นกันมึงเนาะแต่เก่าบ่เคยอยู่แบบนี้
ให้ตึงๆแล้วเลย
โอ้บ่อยู่พี่น้อง พาลงไปของแล้ว
อ่าโอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
โอ้ น่าเสียดาย โอ้เสกแล้วพี่น้องตัวนี้
ปลาอย่างปลาข้อหรอวะ
พอ
เดี๋ยว จนเหงาแล้ว
เรียบร้อยครับพี่น้องสงสัยถึกแต่เมื่อคืนนี่ครับ จนบ่อยากมีแห้งแล้ว สีจนอยากหมาดๆแล้วพี่น้อง
อ่า โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
อ่ะโอเคครับ อืมอ่า เรียบร้อยครับใส่งามเลยครับ
โอเคครับ
ใส่งามเลย
อ่าโอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ
ครับผลงานมื้อนี้เด้อ
มาครับมาติดตามผลงานกันครับ
ตอนเช้าครับ งานตอนเช้าสิ ได้หลายส่ำใด โอ้ฮะ เดี๋ยวนะ
ครับ
ได้ปลาดุกน้ำตัวหนึ่งครับปลาดุกปลาเสื่อมปลาตอง
ปลาคอห้า
มาข้อหาตัว
ปลาเสื่อมสองครับปลาตองสอง ปลาดุกตัวหนึ่งครับ
ได้กินอยู่ครับพี่น้องซ้ำนี้
พอได้กินนี่แหละครับบ่ได้ใส่เอาไปขายครับ
หากิน ตามวิธี
พอได้อยู่ได้กิน
บ้านนอกของเรา
อยู่กับช่องวิถีบ้านนอกของเฮาเด้อครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับมื้อนี้ก็มากับเซียนโอเด้งคือเก่าครับเซียนโอเด้งพาหมานครับ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับรอติดตามคลิปต่อไปครับ
ไป สิพากันไปหากินทางไหน
ครับ
มาสิ
ขอบคุณครับ